Signature drink มาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ตรงนี้นะคะ
ขอบคุณครับ อืม ใช้ได้เลยนะเนี่ยอืม
In this moment, I am holding you so tight. Can you believe our dreams have become real life? Let's dance away the night.
พี่อยากจะชื่นชมน้องไอนะคะ ที่ดูแลคุณนัทได้เป็นอย่างดีค่ะ สังเกตจดจำรายละเอียดสิ่งเล็กๆน้อยๆของคุณนัทได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ คือหัวใจของสิ่งที่เราทำค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เล็ก ไอก็ทำตามปรัชญาที่เรายึดถือค่ะ
ดีมากเลยค่ะน้องไอ Omotenashi ไม่ใช่แค่การทำตามขั้นตอน การ checklist แต่มันคือการทำด้วยความรู้สึก ส่งต่อให้กับลูกค้า ให้ลูกค้าสัมผัสถึงความเป็นพิเศษที่อยู่ที่นี่ทำต่อไปนะคะน้องไอ
Lexus Auto City.